ก็ ความแตกต่างนะคะ ก็ เนี่ยค่ะก็คือเป็นช่วงทดลองอยู่เนาะ
ประทับใจ
ประทับใจมากเลยค่ะมากมากตรงที่มันแบบตรงที่ใช้กับที่ไม่ใช้เนี่ยมันแตกต่างกันเยอะแตกต่างกันมากทั้งที่ดินก็อันเดียวกันนะคะดินก็อันเดียวกันเป็นหินเป็นอะไรเหมือนกัน
นะคะ ค่ะ มั่นใจมากใช่ไหมคะอยาก แนะนำเกษตรกรผู้ปลูกดอกไม้หรือ
ก็คือ
ต้องใช้
คนที่ปลูกดอกไม้หรือ ทั่วๆไปเนี่ยมัน ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะก็คือเราจะเห็นว่าไอ้ดอกไม้ดอกที่เราปลูกนี่มันจะ จำนวนชั้นมันจะเยอะดอกมันจะใหญ่นะคะแล้วก็ความสมบูรณ์ของมันก็คือ มันจะแตกกิ่งก้านสาขาเยอะมากเนี่ยขนาดต้นเดียวนะคะฉีดต้นเดียว
ค่ะ แล้วนอกจากดอกไม้แล้วพี่พินเห็นผลกับพืชตัวไหนอีกคะที่ชัดเจนเลยที่แตกต่าง
ปล่อย ก็ที่ชัดเจนก็คือกล้วยค่ะกล้วยก็คือได้ทดลองกล้วย
ค่ะ
ในแถวของกล้วยเลยค่ะทดลอง
เห็นไหมเราไปดูกล้วยกันเนาะ
ความแตกต่างเลยค่ะ
แตกต่างมัน
กล้วย
สวยงามแตกต่างกันแค่ไหน
อันนี้เพิ่งลง เมื่อวานนี้
อันนี้เป็นกล้วย
ไม่ได้ดู
เป็นกล้วยอะไรคะนี่ชื่อกล้วยหยัง
เป็นกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยน้ำว้า
อันนี้หนึ่งกล้วยค่ะ
กล้วยน้ำว้ากับกล้วยหอมพันธุ์พื้นบ้านเฮานี่แหละค่ะ
อืม
เป็นพันธุ์พื้นบ้านเฮานี่ล่ะกล้วยน้ำว้าอันนี้ใส่ V-Planta นะคะ
อืม
ก็คือ ก่อมันสิใหญ่ต้นมันสิใหญ่อวบแล้วก็หน่วยมันสิแบบใหญ่นะคะ
อืมใหญ่เครือใหญ่
มันสิใหญ่เครือใหญ่ นะคะ
ค่ะ
เนี่ยสามก่อนนี่ก็คือใส่
ใส่ฉี
ค่ะใส่ฉีด
ดจักเทื่อค่ะนี่กล้วยนี่
กล้วยนี่น่าจะซีเกลือคือกันกับดอกไม้
อืม
กล้วย จ้ะ อันนี้คือใส่เนาะใส่ใบมันสีเขียวแตกต่างกันเลยค่ะ
อืม แบบนี้ตรงไหนที่บ่ใช่ที่เห็นชัดบ่คะที่ว่ามันแตกต่างกัน
นี่อันนี้ จากนี้ไปก็คือบ่ได้ใส่ค่ะ บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่แล้วก็ ใบมันก็จะบ่ หมากมันก็จะบ่สมบูรณ์เนาะ มันก็จะบ่สมบูรณ์ มันก็ได้ใส่ แล้วก็ เนี่ยอันที่บ่ได้ใส่เลยค่ะ
กล้วย
อันที่บ่ได้ใส่นี่ หมากมันก็สิแบบรีบๆจ้ะต้นมันนี่บ่ได้ใส่ค่ะบ่ได้ใส่มันก็สิเป็นโรคเนาะสงสารมันอยู่ก็จะเอามาใส่ให้มันอยู่
อ๋อต้นไอ้ต้นนี้บ่ได้ใส่ฉีด เป็นโรคอย่างโรคใบเหลืองบอกคะ
เป็นโรคใบเหลืองบ่ฮู้คือกันว่ามันโรคหยังมันสิเป็น ดำๆจ้ำๆน้ำมันน้ำการมันนี่
เป็นโรค
จ้ะแล้วก็เป็นโรค
หน่วยมันก็รีบเป็นบ่ให้
หน่วยมันก็รีบค่ะหน่วยมันก็สิบ่งาม
ค่ะ แบบนี้
สงสารมันอยู่